พออีกต้นเดียวพอ เดี๋ยววันหน้าเอาต้นเดียวพอพอแล้ว
นี่ก็คือ
แนวใหม่เลยตั้งแนวใหม่เลย
แปลงวางกล้าปาล์มของเรานะคะจะเห็นว่า ปาล์มที่คัดได้คุณภาพแล้วนะคะ เราจะคัดลงมาพักที่แปลงนี้นะคะ นี่คือแปลงพักต้นกล้าปาล์มนะคะต้นกล้าปาล์มอันนี้ค่ะจะได้มาตรฐานนะคะเพราะเราคัดมาทุกต้นต้นไหนที่ไม่แข็งแรงหรือว่า ไม่สมบูรณ์นะคะ เราจะ ไม่นำมานะคะเพราะว่าเราคัด3ขั้นตอนแล้วค่ะกว่าจะถึงแปลงพักนี่นะคะ
เดี๋ยวจะไปถ่ายชาติวันละ2 ชั่วโมงเว้ยตอนเย็นๆ
จะเห็นว่าพนักงานกำลังลำเลียงไปวางนะคะ ค่ะนี่ก็คือต้นพันธุ์ปาล์ม พันธุ์โคตรดกนะคะดกมากๆเลยค่ะ ที่นี่เขามีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ เจ้าของสวนนี้เขาปลูกประมาณ40ไร่ดกมากเลยค่ะถ้าสนใจที่จะดูต้นพันธุ์ที่ใหญ่แล้วคืออายุปาล์ม4ปีนะคะ ก็โทรมาได้ค่ะที่เบอร์ 0818444420 นะคะติดต่อที่คุณชัยชนะนะคะ
ออกมา
เราอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ชั่วโมงไป 100ค่าการสอนพิเศษ
เนี่ยค่ะ
ไปคุยอย่างเดียวพอแล้ว